วันนี้เราจะมาแกะ
เจแลนเย้ แกะน้องนี่ก่อนเลย
นี่ก็จะเป็นตัวพระเอกนะจ๊ะ ตัวเบลเซ่ ตัวงานก็จะเป็นสีชมพูเหลือบม่วงๆนะจ๊ะ กระจกข้างบนก็ไม่ใช่แบบด้านๆนะ เป็นแบบใสๆ ชุดขยับถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าหมุนได้แบบฟรีมาก ยกขาได้ขนาดนี้ ก็จะเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ กับท่ากินน้ำ ถือว่ากล่องนี้ครบมาก เปลี่ยน part ได้เยอะมาก นี่แล้วก็ได้เป็นแบบคู่หู เป็นเหมือนลูกน้องพระเอก detail หรือหน้าตาเนี่ย ถือว่าทำตรงกับในแอนิเมชันเลย ด้วยความที่แบบเป็นปลัดในอำเภอ ก็มีตาในอำเภอ เป็นสีทองเลย อันนี้ถือว่าทำ detail ตรงนี้สวย แล้วก็จะเก็บรายละเอียดตรงแบบว่าบั้งหรือเชือกที่ร้อยมาด้านหลัง ก็ถือว่าทำได้เนียบ ตัว detail งานเนี่ยถือว่าไม่ค่อยมีอะไร จะเป็นแบบเรียบๆ อันนี้จะไม่มีข้อต่อ จะมีแค่แบบว่าหมุนแขนได้นิดหน่อย ขาเนี่ยขยับได้แค่ขึ้นกับลง นี่ก็จะเป็นแก๊งแซนแลนด์นะจ๊ะ ผู้ตามหาน้ำ บอกเลยว่าสวยมาก